อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ID Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ โหลสวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่กับเกม Roblox ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense แล้วนะครับอีกแล้วแล้วอีกแล้วนะครับโอเคครับก็ตื่นมานะครับมี orb อัปเดตมาใหม่นะครับ3อย่างนะครับ Rainbow Magic Orb Lightning Bleed Orb นะครับแล้วก็ Mela Orb นะครับก่อนอื่นเลยนะครับที่ผมจะทำการแจกโค้ดก่อนนะครับโค้ดทั้งหมดที่ใช้ได้ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด4โค้ดนะครับ โค้ดแรกนะครับเป็น นี่นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ได้เพชร250นะครับ แล้วก็ต่อเลยนะครับ เป็นอันนี้นะครับได้อีก250นะเป็น500เพชรนะครับ แล้วก็อันนี้ อีก150เพชรนะครับเป็น650เพชรนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะอันนี้ แล้วก็อันนี้อีกนะครับ175เพชรนะครับ เมื่อกี้650 700 825เพชร ถูกคือถูกปะวะ คือถูกอะเนาะ825เพชรนะครับถ้าผิดขัดมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีโค้ดหนึ่งนะครับได้อีก175เพชรนะครับ นี่นะครับได้อีก175เพชรนะครับเมื่อกี้825นะครับรวมกันไปทั้งหมดนะครับ 1,000 เพชรนะครับ ได้ 1,000 เพชรเลยนะสำหรับมือใหม่ที่มาเล่นนะครับสามารถสุ่มตัวได้เลยนะครับ อาจจะได้ตัวดีๆเลย นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง orb กันดีกว่า นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำการรีวิวนะครับ orb ทุก orb ให้ทุกคนดูกันนะครับเดี๋ยวผมทำการซื้อ Rainbow Magic Orb เลย โอเคผมซื้อ Rainbow Magic Orb มาแล้วนะครับเดี๋ยวในรหัสนี้นะครับผมจะรีวิวเป็นโกจิต้านะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกรหัสหนึ่งก็คือ ในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวจะเอาอีกรหัสหนึ่งมารีวิวซินิสึแล้วก็ S นะครับก็คือ S กับไอซินิสึเนี่ยกลับมาใช้ได้นะครับแต่ไม่ถึงขั้นว่าโหดนะครับแต่ว่า S เนี่ยสามารถใช้ในTrial 3ได้นะครับเอาไว้เล่นเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันดีกว่าว่าโกจิต้าเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับ โอเคครับตอนนี้ เราอยู่ใน Infinity Wave ที่ 14 นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้โกจิต้าที่ใส่ orb กันนะครับ บวก damage มาถึง 2,000% อ่ะ คือแบบว่าบวก damage มาเยอะมากเยอะจริงๆเยอะถึงขั้นว่าผมต้องเอามาเล่น นี่ครับตอนนี้ก็ไอเวต้าเอ็มตรงที่ผมได้หายไปแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการอัพให้ตันนะครับแล้วเดี๋ยวปรับเป็น last โอ้โห 13,000 อันนี้อยู่ที่เลเวล50นะครับ อัพ 4,500 โอ้โหกว้างมากอันนี้คือเป็น stack ของมันอยู่แล้วนะไอ้กว้างมากแบบเนี้ย ผมไม่ได้ตื่นเต้นอันนี้เท่าไหร่ผมตื่นเต้นที่ damage นะครับเลเวล50นะ damage อยู่ที่ 20,025 นะครับ มันเยอะมากนะ จริงๆ มันเยอะมากนะครับ รู้สึกว่าจะใช้เป็นโซพูลิเชอร์ป่าวะ ใช่เป็นโซพูลิเชอร์นะครับ ถือว่าโหดมากนะ แต่ว่าตัวนี้อยู่เลเวล50นะครับ ยังไม่ตันนะ เพิ่มมา 2,000% โอ้โห ตอนแรก damage อยู่ที่ประมาณ 900 1,000 ประมาณนี้ปะ ผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวเราจะลองใช้ buff เออร์วินกันนะครับ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออัพก่อน อัพไปเรียบร้อย โอเค โอเค ปึ๊บ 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 201 นะครับ อยู่ที่ 201 เราจะ buff ปึ๊บ 60,000 โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ถือว่าใช้ได้เลย แล้วแบบระยะตีมันก็เป็นแบบเนี้ย ก็คือแบบ อาจจะติด meta นะครับ อันนี้เนี่ยยังไงรอดูนะว่าจะติด meta หรือเปล่านะที่ผมยังไม่รู้นะว่าจะติด meta ไหมนะ แต่ตัวมันค่อนข้างจะ ตีแรงมาก แล้วก็มันกว้างมากครับ ยังไงเดี๋ยวเราดูนะว่าจะติด meta ไหมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู เซนนิสึกับเอสกันดีกว่านะผมไปกัน โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Infinity Wave 12 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ S แล้วก็เซนนิสึกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจากที่ เซนนิสึเดี๋ยวเราอัพ S ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันใกล้ๆกัน เดี๋ยวจะได้ buff 2ตัวไปเลยตัวแอร์มาพอดีนะครับ ผมจะทำการอัพเซนนิสึให้ตันเลยนะครับ อ่ะ เซนนิสึตันนะครับ นี่ นะครับลองไปตัวหนึ่ง ตรงนี้ อ่ะ นี่นะครับ อยู่ที่ 2,544 นะครับ 1.5 วินะครับ ต่อ 1 attack นะครับ ส่วน S นะครับ นี่คือยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับผมจะทำการอัพ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับคืออัพแล้วนะครับ S อยู่ที่เลเวล1นะครับ อันนี้ ตี 1,660 นะครับ ก็คือแรงมาก นะครับ ก็เอาไว้ใช้ได้ดีนะสำหรับ ไทโอนะครับ หรือว่าปราบมังกรนะครับ เอาไว้แบบต้นเกมได้นะครับ ส่วนเซนิสึเนี่ย ผมว่าเอาไปเล่นด่าน Extreme เนี่ยได้นะครับ แบบว่ามันเป็นตัวต้นเกมที่ดีนะต่างที่ได้ orb มานะครับ ถือว่าเจ๋งนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมขอวาง เพิ่มหน่อย เดี๋ยวมันหลุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง buff กันนะ อันนี้เวล29นะครับ อยู่ที่ 2,544 นะครับ ส่วนอันนี้เวล1อยู่ที่ 1,660 นะก็คือเห็นเลยนะครับว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะ เยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆ เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวผมจะโยง4โยงเหมือนเดิมนะครับ เผื่อกันแบบว่ามีอะไรผิดพลาด โอเค วงอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค โอเค ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราโยงเลย นี่ครับตรงนี้เออร์วินเป็นเลเวลตันนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับอยู่ที่ 4,980 นะครับ รวมกับเผาด้วยนะครับ เผา 4,980 ตาม damage ของมันเองนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นตัวต้นเกมที่ดีนะครับ เซนสึอยู่ที่ 7,633 นะครับ ก็นะมันก็นะด้วยความที่ระยะตีมันค่อนข้างสั้นนะครับ มันก็เลยถูกมองว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่อันนี้นะสำหรับผมนะสำหรับผมคือไอ้นี่นะครับ เอาไว้ Extreme ได้ เอสก็ไว้ Extreme ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมมองว่าเอาไว้แบบปราบมังกรเนี่ย จะดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าไอ้ ปราบมังกรมันจะมีด่าน ของใครสักอย่างเนี่ยที่มันแบบมีตัวบินมาเยอะมากครับ แล้วก็เอสเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดี ที่ดีจริงๆนะถ้าเกิดมีลูกแก้วนะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ ใครชอบอะไร orb ตัวไหนหรือว่ามีความรู้สึกอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้